โอ้มาเลยค่ะลูกพี่โอ้โห
โอ้ สุดยอดเลยครับใหญ่มากครับ ด้านหน้าเขาจะเห็นนกกระย่างขาวนะครับเต็มเลยนะครับ สานี่ เจ็ดพัน บาทครับ สาค่อนข้างจะลึกแล้วก็สั้นน้ำนะครับ เริ่มจับแล้วครับปลาคอกำลังบื้นนะครับใส่นี่กำลังงามครับ ว้าวตัวงามเลยครับ ปลาเสื่อมเนาะครับ
ปลาเสื่อมครับ
ตัวงามเลยครับ
คนเอาไป
โอ้ตัวใหญ่แฮงครับตัวนี้ ที่เห็นนานๆนี่คือหูดังปลาคอใหญ่เลยครับ เห็นป่ะ ตัวใหญ่ๆครับ นี่สุดยอดแล้วครับไปเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวลองฝีมือมาได้
อ่า
ภาษาดีแล้วแหละ โอ้ยบักหอยมันไม่เป็นหน่วยใหญ่ โอ้ยมันเป็นโคนไหลเนาะ มันเป็นโขดหินเนาะทั้งนี้
โอ้เอาของไงครับเอาลั่นเอาอยู่บ่เอาอยู่ดิ โอ้
สุดยอด น้อยใหญ่ไหมปลาเข็งปลาเข็งค่ะ หน่วยใหญ่
เอาอยู่เอาอยู่
สุดยอด โห กำไรใหญ่แล้วค่ะ มีสิทธิ์รุ่นสุดรุ่น เหี้ย ไม่มีพลาด
ครับผมผมขอถามหนะครับน่ะสำเนียงที่กำลังเว้าอยู่นี่มันเป็นสำเนียงหยังก่อนทางนี้ครับเขาเอิ้นหยัง
เขมรเขมร
เขมร
เขมร
อ๋ออย่างที่ว่าสี่เผ่าของเฮานี่บ่
เออนี่ล่ะ
อ๋อ
เยอะเล่าสวย
ตัวบักใหญ่นะครับมึง
ได้ ต้องได้อย่างนี้อยู่อย่างเดียว มันเป็นช็อตที่ดี
ปลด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 
ฟังเสียง ฟังเสียงแค่มาเล่นข่าว ก่อน โอ้มาเลยค่ะลูกพี่โอ้ เดี๋ยวปากโป้เลยอ่ะ
อืม
มวนหลาย เป็นต้นนี้ปะ
นี่หันตัวบักใหญ่เลยนะครับ
โมเมนต์ไปไหนโอ้นี่
ตัวใหญ่ๆเลยครับเอาอยู่นะ
โอ้ เอาอย่างเนี้ย โอ้โห
โอ้ สุดยอดเลยครับใหญ่มากครับ
โอ้แล้ว
โอ้ สุดยอดเลย จับปลาขึ้นไปก่อนครับมันห่อนนะครับมันเหย้าแห้ง แดดมันห่อนครับ โอ้นครับ บักไงเลย นิ่มๆครับ ไม่ต้องออกแรงเลยครับ
โอ้โดดออก
แน่นอน
อยู่ปะ ไปไหนล่ะ มันอยู่เดียว โอ้ย
อยากจับน้ำมันอยู่ครับ
มันโลกก่อนเพิ่นมาเลย มาที่หลังสภาพนี้ค่ะ มองวันเนี่ย โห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  โห ว่าเป็นไงดักหนา โอ้ หลายแห้งค่ะกีดีเด็ดป่า มันก็ธรรมดาเลยแต่นี่
นี่ครับหม้อ
โอ้มันจะเซียนเซียนเลยอ่ะ
อ๋อครับเขาว่าจับหัวครับตอนนี้จับหางครับ
บอกค่ะ
นิ่มๆเลย
ว้าย
เลียนแบบเลียนแบบกุ้งมีแต่ตัวงามๆครับ
ค่ะ โอ้ อืม
อากาศค่อนข้างจะร้อนครับมื้อนี้ต้องเอาปลารีบขึ้นไปขังไว้นะครับใส่โฮมไว้ ครับ อุปกรณ์ครับ
แม่งสัตว์หน้ามันกัดด้วย
ไงเลยครับ
โอ้ยอย่าเฮ็ดหยังข่อยเด้อข่อยจับจะจังใดล่ะโอ้ยอยากนอนแล้ว เอาอีกแล้วหาร้อยปากกันอีกแล้ว สวยงามค่ะ อ้อย โลมค่ะ อ๋อผมไม่รับเป็นบ่เอา อ๋อหนึ่งสอง มาพาราซีเลยเหรอ นี่อย่างนี้ อืมปลาเข็งตัวใหญ่
เห็นนี่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นปลาดุกนะครับ ตัวงามๆเลยครับปักไงเลยอุ่น ตัวงามๆเลยครับ แน่นอนนะครับพวก หน้าแล้วนะครับจับปลาคอใหญ่ทั้งหาง <laughs> สุดยอดเลยครับ เต็มเลยครับป้าครับมาออกกันเต็มเลยครับ น่าจะเป็นปลาลดครับ ปลาลดไงครับ
อืม
โอ้
แล้วสวดสวด
โอ้โห
เอาไม่ได้แล้ว เฮ้ยโอ้ไม่ลงอมด้า อืม สุดยอดอืม อืม
อ๋อ จับมวนนังเลยปลาคอ
ใส่เบิร์ด
อืม จับมวนนังเลยเท่าไหร่มาเนี่ย โอ้ โอ้ สองมือเลยครับ ปล่อยแล้วครับสลันปล่อยอีกแล้ว
โอ้สุดยอด โอ้ย มือนี่เนาะหอยมวนโพด
สมคำลำลือครับ
มวนโพดมวนโพมวนกระดอกกระเดี่ย
แน่นอนครับป้าเกนี่ครับ
มวนอยู่ผู้เดียว สภาพเบิ่งมานะ โหโหโห บาดที่โถ โหดโถพลงค่ะโอ้ ยังมีอีกอยู่ อย่าอย่าอย่ามันมีตะกาคอย เด็กเต็มหนีกันสิภาพเอายกเมื่อละล่ะ ห่วยห่วยห่วยจังใดจังใดจังใดจังว่าจังสี่ นี่ยะสู้กับปลาก่อได้บ่ม่วนอยู่ผู้เดียวไปเขาเมื่อซาก่อน
นี่ครับ อ่าแล้วกันได้เกันครับ โอ้โห
อยู่แถวนี้ตัวหมองหากินหายาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคอนี้ไปคอนี้ จับจับเราได้ครับ
เสียงมาเทศเนี่ย ไม่ได้ทำพัน พันจริงนะ มายง มายงเทป่ะ
กายเพิ่นยกเข่งไว้นาทีหลังยกเข่งให้กสลับเข่งกันไปที่ลูกพี่เอ้ย อ๋อบ่บ่ยอมเสียเข่งเลยแม่นวะ น่ะ
เป็นคนสิเสียอย่างยากค่ะ แม้แต่เข่งก็ยังไม่ยอมเสียค่ะ แม่นบ่บ่ยง
แดดค่อนข้างจ้าครับ
แบบนี้ที่เราถึงมันจะเอาหยาเขาชอบเขา หาหยัง
โอ้
โอ้ เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องปาดสิโต
มันคือหยังตะลัน
ปลาคอปลาดุกเป็นเสียบเสียบเลย
เอ๊ะ โอ้
หืมหืม
เบาเสียง แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำไหลชุด
พอแตกน้ำไหล
สลิดไงครับให้แต่สาวหลานบ้างนะ ทั้งสลิด
ใหญ่ๆเลยค่ะ ปลานิ่น อู้เต็มเลย
จับหางยางอยู่นี่ หลังท่านนี่นี่ มันยังอยู่ชะงักกัน
อ๋อแม่น
เออ
เด้อคนล่าง นี่บ่นี่ นี่นี่นี่นะเที่ยวแถวหนึ่งเลย เอาเลย
เสียงหยังปลาคอใหญ่บ่ โอ้โหเสียงคำราม
บอลจอยไปพักสวิงมัน
ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆแม่
สวิงสามเนี่ยเหรอสวิงเนี่ย ที่สมหายไปไหน
โอ้ เอาเอารุ่นรุ่นรุ่นออกมันไว้เนี่ยได้ปะ
ได้บ่ กูได้
โอ้โอ้โห
เดี๋ยว ระวังปลาดุกดิ
โอ้ เอาเอาเอางง
โอเค
พูดพูดมาพี่แล้วครับ
เขาคนเข้าไป
เอา
ไอ้เขา
เอาเหรียญมาจากก้นแล้วเนาะ ฮึบ ฮึบ
มวนเดี๋ยวน้ำยางดำคอนนะ
โอ้ ดับจริงเลย
โอ้หูวะ โอ้โห
ปลาโดดออก
โอ้โห บักใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โหพูนพูน พูนทั้งมันครับ
มันดูในต้มมันต้องคอยส่วนขึ้นใส่เอา
เออ
เอามาจับอย่างนี้หลับ
เพื่อนมีปลาใหญ่ไหม ตัวละโลครึ่งไหมมีไหม
ในตะกร้า
แม็กจะเอา
นี่นะ
เทน้ำออก
มีไหมใหญ่ที่สุดอ่ะ
ไม่มีไหมนั่นอยู่ในรังนั่นแหละต้องเทน้ำออกนั่นแหละ
เอาลองเบิ้ง
จับหางมองใหญ่ๆมันน่ะเออน่ะคือออกมันเออน่ะเออน่ะเงามันนั่น
เงาเงามัน
บีบหางมันนั่น
บีบหางมันบีบหาง
กระโดดรอบนี้เลย ให้กูลูกระเบิดครับไงครับตัวละ
ค่ะป้าเนี่ยตามใส่
งามๆเลยครับ
แมนค่ะ อืมอืม ขึ้นไปกันนะคะ ประมาณโลหนึ่งเนาะ ตัวละโลค่ะ
ขอไงครับ
มามาเอาปลาไปล่าง ใช่ ศูนย์รวมสองสองหม่องศูนย์รวมเลย
ก็นี่เราจะไปขอนี่ก็เพื่อหุ่น
ศูนย์รวมเลย
ครับนี่น้องเทพนะครับในหอยป้านะครับ เป็นเน้นน้องมือนี่สานิพานบ่
พันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อือหือสานี่เมาไว้จะพันก่อน
เจ็ดพันครับ
ป๊าด เจ็ดพันพี่น้องบ่อยากจะเชื่อครับว่าจะพบปลาคอโต้รุ่นโลนี่ก็หลายแล้วครับคุ้มแล้วครับถือว่าผ่านนะครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าสาปลาไหล
แม่นอนบอก ทางนี้ป้าหลายกว่าบ้านผมนะ เขาบอกนั่นนะ
แล้วมันมีทุกปลาแล้วก็
มีซูปลา
อืม
มีแต่ตัวใหญ่มีมีซูรุ่นมีซูไส้
ครับ
แม่นค่ะ บักสองโลขึ้นก็เห็นค่ะ
เคยมีซื้อเราขาดทุนในบ่สายทางนี้
ตั้งแต่ผมซื้อมา ร้อยกว่าหน่วย
อืม
มีแต่แบบ แบบเจ็บสุดก็ยู่โต
อ๋อเสมอโต
เมื่อตัวเลย
นั่นคือนั่นคือเจ็บนะครับ
ร้อย สิถืออยู่แล้วล่ะสามสี่สาย
ครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ยร้อยกว่าสา เบายงสู่สูบยี่สิบสาขาดทุนไปเกินครึ่ง
เรายกสูบยี่สิบได้กำไรสองแล้วหันขาดทุนเลยค่ะ
<laughs> แน่นอนแน่นะครับ เทคนิคในการเบิ่งป้าเบิ่งจังไดก่อน
เบิ่งทำเลครับส่วนหลายสิเบิ่งทำเลเบิ่ง อ่าวมัน
อืม
แล้วก็เบิ่งยามมันขึ้น
อืม
ขอนไหนก็สายไหนสายนี้แล้วก็เบิ่งทำเลส่วนหลายเบิ่งทำเลเบิ่งปลาขึ้น
เฮาซื้อประจำเฮาสิฮู้เนาะครับเนาะ
หูครับหูทำเลแล้วก็เบิ่งฝ่าฝนเรือน
แต่ละปี
แต่ละปี
เอาอย่างสมมุติว่าปีนี้ฝนดีน้ำรวดสานี่คิดว่าเพิ่นจะขายให้เท่าใดในความรู้สึก
ยางบ่ได้ก็ต้องหมื่นหาเลยครับ
หมื่นห้าสานี่
แม่น
โอ้โหนี่
เลยแม่นบ่คะในราคาหมื่นห้า
หมื่นหามันก็ขายได้คือเราบ่เคยขายทุนครับ
ครับ
หมื่นห้านี่เรียกว่านำรวดป้ามันหลายแห่ง
นี่ก็นะว่าฝนแรงนะครับฝนแรงครึ่งราคาครับ กันยังคุ้มครับคิดเบิ่งนี่แหละครับทั้งค่าคนงานค่าหยังก็โอเคครับ ถือว่าผ่านนะครับบ่หลุดทุนนะครับ
ปลาช่อนกับพานล่ะค่ะ เอาแต่ปลาช่อนนี่ก็เหลือเกินละค่ะ
ครับ
สังเกตปากสลันแตกนะคะปลาขอน
อ่ะอ่ะอ่าเฮ็ดอาชีพนี้มาโดนหรือเปล่าครับ
ผมว่าครับ ก็เฮ็ดเป็นหลักเป็นแรงกับสองปี สองปีตัวนี้ครับ
อ๋อเขา
แต่ก่อนหน้านี้ก็จับแน่บ่จับแน่ครับ
ครับเขาปีเข้าสู่ปีที่สองแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับ
แต่ว่าทีมงานแต่ว่าทีมงานนี่ เพิ่นเฮ็ดมาแต่อันรุ่นปู่รุ่น
อ๋อ
ตารุ่นยายครับของผมที่ว่าคัดป้ายอยู่ข้างเทิงครับ
ครับ นี่คือรุ่นหลานนะครับ ที่มาสานต่อ อืม ถือว่าดีครับดีครับ